จะบอกให้นะที่รัก ที่รัก ที่น่ารักทุกคน ถ้าคุณคิดเป็นเงินไทยคุณตายแน่ ๆ คุณจะไม่ได้กินอะไรเลย เอ่อ ดิฉันไม่รู้หรอกนะคะว่าเมืองไทยเขา เขาคิดยูโรละกี่บาท แต่ดิฉันรู้แต่ว่าฉันมาซื้อของที่ห้างสรรพสินค้านี้ แล้วแตงลูกหนึ่ง ฉันจะคิดแบบว่า เราจะคิดแบบว่าเป็นเงินเหมือนเงินบาทแล้วกัน คิดว่า เออ แตงลูกหนึ่งราคา หนึ่งบาท สิบเอ็ด เซนต์ สิบเอ็ด เอ่อ สิบเอ็ด อะไร สิบเอ็ด สตางค์เหรอ เราจะคิดเป็นเงินบาทไม่ได้ ตาย ตาย ไม่ได้กินอะไร ตาย ตาย เนี่ย แตงลูกหนึ่งนะคะ ดิฉันซื้อไปสองลูก เนี่ย คุณอย่าคิด ห้ามคิดเป็นเงินไทยเด็ดขาด ถ้าคุณคิดเป็นเงินไทยเมื่อไหร่ คุณจะตาย ตาย ตาย ไม่ได้กินอะไร ตาย ตาย แล้วก็กล้วย ดิฉันชอบกินกล้วยยี่ห้อนี้มาก มันแพงมากค่ะ แต่ก็โอเค เราก็หาเงิน เราอย่าไปคิดเป็นเหมือง เมืองไทย เราไม่ได้รวยหรอกค่ะ เราก็ทำมาหากิน ไม่ได้เป็นหนี้ แค่ว่าอยู่แล้วกินแล้ว แล้วไม่ได้เป็นหนี้เป็นสิน มีอยู่มีกินเพียบพร้อมสมบูรณ์ ไม่ได้ร่ำรวย เรามีซื้อกล้วย มาซื้อกล้วย อันนี้ซื้อ เขาเรียกลูกอะไร ภาษาไทยไม่รู้จักนะคะ ไปดีไหม แล้ว อุ๊ย ตายห่า ลูก <laughs> มันจะไม่อร่อย แล้ว แล้ว เอ่อ ลูกหนึ่งมันเท่าไหร่นะ ไปดู ให้ไปดูนะคะ ลูกหนึ่งมันเท่าไหร่ แล้วมันก็ รู้ไหมลูกหนึ่งเท่าไหร่ ลูกหนึ่งเหรอ เนี่ย เนี่ย ถ้าอันนี้เหรอ มันเป็นแตง เป็นแตง Honigmelone เนอะ เนี่ย แล้วก็เนี่ย แตงโมลูกเล็กๆ อันนี้แตงโมผสม อันนี้กล้วยบ้านเขา มันแล้วแต่ค่ะ ดูสิ เลมอน เขาเรียกอะไรนะ มะนาวเหรอ บ้านเราเขาเรียกอะไร มะนาวใช่ไหม เนี่ย ลูกหนึ่ง อันนี้เป็นแผง มันก็มีทับทิมก็มีทับทิม ทับทิม เออ ทับทิมเหี่ยวเหี่ยวแล้วนะ เอ่อ อันนี้ก็อะโวคาโดเหรอ เอ่อ ดิฉันชอบเรียกว่าไข่ไดโนเสาร์ แต่มันก็นิ่มๆ มันไม่อร่อย แล้วก็ เอ่อ อะไรอะ ลืมชื่อมันขอโทษนะคะ มีทุกอย่างแต่เราจะคิด คุณห้ามคิดเป็นเงินไทยเป็นเด็ดขาด แล้วคุณจะตายเหมือนที่ฉันบอก คุณห้ามคิดเลยว่า อันนี้ราคาของเมืองไทยนะ อันนี้ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ เราจะคิดไม่ได้ มีทุกอย่าง บาทหนึ่งก็บาทหนึ่งเหมือนบ้านเราล่ะค่ะ แต่ว่าเรา เราคิดว่าโอเค เมื่อกี้ไลฟ์ไม่ได้ เพราะว่า เอ่อ อินเทอร์เน็ตมันใช้ไม่ได้ มันเข้า เข้ามาอยู่ในห้างเลยใช้ไม่ได้ อันนี้อะไรเอ่ย ชินาโคล เขาเรียกบ้านบ้านเราเขาเรียกผักอะไรนะหัวหนึ่งก็ราคาเท่านี้ละค่ะ ไอเนี่ยเขาไปทำดิฉันชอบซื้อไปทำอะไรล่ะ อะไรปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะ เออไม่ใช่ปอเปี๊ยะต้องใช้ไอ้นี่ ไอเนี่ยรู้ไหมลูกไอเนี่ย โคลาบี มันตำส้มตำได้ มันอร่อย ไม่ค่อยได้กินมะละกอหรอกค่ะก็กินบ้านนี้ คุณรู้ไหม คุณอย่าคิดเป็น เป็นของแบบไทยแล้วคุณจะตาย ฉันบอกได้เลยว่าตายตายตาย Hi ฉันบอกว่าตาย Alles okay so ฉันบอกได้เลยว่าทุกคนจะตาย เพราะมีทุกอย่างมันแพงหมด แล้วคุณจะคิดว่า เออ ราคาเท่านี้ไอ้นี่แพงนะ ไม่ได้ ต้องคิดว่า หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาท สี่ บาท ห้า บาท มะนาวไปไหนวะ ทำไมไม่มีมะนาว หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาท สี่ บาท ห้า บาท คุณต้องคิดราคานี้ค่ะ คุณจะไปคิด เอ่อ อะไรอะ คุณอย่าไปคิดราคาที่ โอ้ ต้องไปแลกเป็นเมืองไทยนะ คุณตายตั้งแต่คุณยังไม่ต้องซื้ออะไรเลยเลย ถ้าคิดแบบนั้นนะคะ คุณตายจริงๆ ตายจริงๆ มีอะไรก็ตาย ฉันพูดความจริงนะ ถ้าคุณไม่กิน คุณมีแต่เก็บ อันนั้นก็แพง อันนี้ก็แพง คุณก็ตายอย่างเดียว มะนาวสามลูก มะนาวน่ะ หนึ่ง หนึ่งบาทสิบเก้า ใช่ไหม ตายอย่างเดียวจริงๆ คุณจะคิดเป็นเงินไทยไม่ได้ ดิฉันพูดความจริงค่ะ ความจริงคือความถูกต้องเสมอสำหรับดิฉัน เขาก็ต้องอยู่ต้องใช้ เราต้องคิดว่า เออ เขาจ่ายค่าไฟฟ้า จ่ายค่านั่นค่านี่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ฉันไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะฉันก็ทำงานเท่าที่ฉันทำมาหากินได้ ไม่ได้ร่ำรวยค่ะ ทำงานเป็นพนักงานธรรมดา ได้เงินเดือนที่นี่เขาคิดเป็นละชั่วโมง เขาไม่ได้คิดทั้งวัน ไม่มี ไม่มีแบบทั้งวัน มีแต่แบบชั่วโมง เราก็ซื้อไปอยากได้อะไร ถั่วงอกเหรอคะ ถั่วงอก ถั่วงอกราคาเท่านี้ ถั่วงอกเท่านี้นะคะ มีเยอะแยะเลย เราก็ซื้อไปอยากได้อะไรนะคะ ไม่รู้มันจะยาวเกินไปหรือเปล่า ดิฉันไม่รู้ มีอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ ทุกอย่างไม่ได้ถูก อะไรอะ จริงๆว่าจะไลฟ์แต่มันไม่ได้ เพราะว่าคลื่นโทรศัพท์มันใช้ไม่ได้ เราจะซื้อผลไม้เหรอ ดูนะ อยากดูไหมราคาเท่าไหร่ เนี่ย ทุกอย่างเป็นราคา แล้วก็ ลูกไอเนี่ยเคยกินตั้งแต่เด็กอยู่เมืองไทยจำไม่ได้ จำไม่ได้มันคืออะไร แต่เขาเอามาขาย มัน โชคดีนะคะ ไม่รู้จะ มันอาจจะเลยเวลาไปกลัวไม่ได้ แค่นี้นะจ๊ะ อยากไลฟ์สดอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ อินเทอร์เน็ตมันใช้ไม่ได้ โชคดีนะคะที่รัก บอกให้รู้ว่าอย่าคิดเป็นเงินไทยเลย ตาย